สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Princess of Love นะคะ เห็นแบบนี้แล้วก็เป็น Pick a Card ค่ะ ในคลิปนี้มาเช็คพลังงานเขาคนนั้นที่อยู่ในใจของคุณนะคะ มาเช็คความรู้สึกของเขาดีกว่าว่า เขาคนนั้นรู้สึกอะไรในใจเกี่ยวกับคุณตอนนี้นะคะ ในใจของเขา รู้สึกยังไงเกี่ยวกับคุณตอนนี้ทำสมาธินึกถึงเขาคนนั้นนะคะ กองที่ 1 2 3เลือกไม่ได้กดหยุดไว้ก่อน ใครเลือกได้แล้วไปดูกองที่ 1 กันเลยค่ะ จะไม่ตัดคลิปนะคะทุกคน คนที่เลือกกองที่ 1 นะคะ ขอพลังงานคนกองที่ 1 ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ คนที่อยู่ในใจของคุณ เขาคนนั้นรู้สึกเกี่ยวกับคุณยังไง ตอนนี้คะ คนที่อยู่ในใจของคุณ เขาคนนั้น ว้าว คิดเกี่ยวกับคุณยังไง รู้สึกกับคุณยังไงนะคะ โอ้โห เจ็บปวด สี่ไม้เท้า เจ็บปวดนะคะทุกคน เหมือนกับว่า มันเหมือน The Star Page of Pentacles มันคือความเสียใจนะ สิ่งที่เขารู้สึกเกี่ยวกับคุณ มันคือการถาโถมนะคะ ความรู้สึกของความวิตกกังวล ความเศร้า ความเสียใจ ความหนัก คุณและเขามีประเด็นกันหรือเปล่า คนกองที่ 1 สี่ถ้วย ความไม่ได้ดั่งใจ ความนอย ความงอนนะคะ สี่ไม้เท้าคือเหมือนกับว่า เขารู้สึกว่าคุณ เดี๋ยวมาดูข้อความของเขากัน เหมือนมันมีอะไรแบกรับอยู่ในความสัมพันธ์ Commitment <laughs> Chemistry เขารู้สึกยังไงเกี่ยวกับคุณ Mistakes เขาคิดถึงคุณนะคะ เขาคิดถึงคุณ คุณคือพลังงานของ ความผูกพันที่เขาต้องการแก้ไขในความสัมพันธ์ Third Party คุณกับเขาอาจจะมีอุปสรรคในความสัมพันธ์กันนะคะ หรือมีประเด็นมีเรื่องอะไรบางอย่างเกิดขึ้น แน่นอนค่ะ เขามีความวิตกกังวลนะ ความรู้สึกของเขา เขารู้สึกว่าแบบ คุณอาจจะ ปิดกั้นเขาไปแล้วนะคะ คุณอาจจะไม่ให้อภัยแล้วอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ จะเหมือนกับว่าเขาต้องการแก้ไขในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เขาเห็นเรื่องราวอะไรบางอย่างเกี่ยวกับคุณ เขาหวังว่าเขาจะ คือเขารู้สึกไม่ดีอะ มันเป็นความรู้สึกแย่ ความรู้สึกที่ไม่ดี ถ้าคุณและเขาแบบมีประเด็นอะไรบางอย่างกันเกิดขึ้นนะคะ ความรู้สึกว่าแบบมันจะได้มีโอกาสแบบพัฒนาความสัมพันธ์ หรือว่ามีโอกาสที่จะ ได้ไปต่อในความสัมพันธ์กันไหมนะคะ แล้วก็แก้ไขในสิ่งสิ่งนั้นไหม Three of Swords Commitment เขาต้องการที่จะ แก้ไขในความสัมพันธ์ครั้งนี้ แล้วก็ ใช้ชีวิตอีกครึ่งหนึ่งนะคะ อยู่กับคุณนั่นเอง นี่คือสิ่งที่เขารู้สึกเกี่ยวกับคุณในตอนนี้เวลานี้ หรือว่าการได้สร้างแบบ เขามองไปยังความทรงจำระหว่างคุณและเขานะ เขารู้สึกคิดถึงกับอะไรบางอย่างเก่าๆนะ เขาต้องการที่จะ เขายังมั่นคงกับคุณ เขายังมีความรู้สึกอะไรบางอย่างอยู่ แต่เขารู้สึกว่าคุณอาจจะ ปิดกั้นเขาแล้ว ไม่ให้อภัยเขาแล้ว หรืออะไรแบบนี้นะคะ เพราะว่ามันยังมีความรู้สึกคิดถึงอะไรบางอย่างอยู่ อยากที่จะเริ่มต้นเยียวยา กลับมา เขายังคงคิดถึงคุณเสมอ กลับมาคิดถึง กลับมาคุยกัน กลับมาเจอกัน แก้ไขความสัมพันธ์ใหม่นะคะ ให้เกิดสิ่งใหม่เกิดขึ้นนั่นเอง แต่ว่าถ้าคนกองที่1คุณไม่ได้มีอุปสรรคในความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขา ไม่ได้มีอุปสรรคไม่ได้มีแบบว่า third party อะไรนะคะ ก็แสดงว่าคนนี้เขาอาจจะเคยเสียใจและเจ็บปวดมาในความรักความสัมพันธ์นั่นเองนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์ของคุณและเขาอาจจะมีอะไรบางอย่างที่แบบดูมันหนักนะคะ ดูมันมีความวิตกกังวล ดูมีความเสียใจ หรือว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเพิ่งจะโสดมาไม่นานแบบนี้นะคะ แล้วก็ได้มาเจอกันคุยกันเขารู้สึกว่าคุณอาจจะยังเสียใจเจ็บปวดอยู่ อาจจะรู้สึกว่ายังต้องการเวลาอยู่นั่นเองนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าอาจจะต้องแบบใช้เวลาในความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาให้นานมากขึ้นเพื่อความชัดเจนบางอย่างมากขึ้นแน่นอนค่ะ เขารู้สึกว่าคุณคือคนสุดท้ายนะคะ ในชีวิตที่เขาอยากที่จะอยู่ด้วยนั่นเองค่ะ คนกองที่1สวยงามมากๆเลยนะคะ ทีนี้มาดูคนกองที่2นะคะ คนกองที่2มาดูว่า เขาคนนั้นที่อยู่ในใจของคุณเขารู้สึก คุณยังไง คนนั้นเขารู้สึกกับคุณยังไงคะคนกองที่2ขอความรู้สึกของเขาคนนั้น รู้สึกกับคุณยังไง เกี่ยวกับคุณในตอนนี้ความรู้สึกของเขา ขอความรู้สึกของเขาค่ะ ว้าว คือ ไพ่สวยมากนะคะไพ่สวยมากจริงๆ The Sun Page of Wands Queen of Wands Seven of Pentacles The Chariot แล้วก็ King of Wands เขารู้สึกว่าคุณ เขาตกหลุมรักคุณ เขารู้สึกว่าคุณมีความสดใส คุณมีความเซ็กซี่ คุณมีความเท่นะคะ คือเขารู้สึกว่าคุณและเขาคือคู่ที่แมทช์กันมาก คนที่เหมือนกันมาก เขารู้สึกว่าคุณดึงดูดหัวใจอารมณ์ความรู้สึกของเขามากๆเลย ไม่ว่าคุณ เขาหรือเธอคนนั้นจะเป็นใครนะคะ เขารู้สึกว่าคุณดูเท่ ดูเซ็กซี่ ดู มันมีความรู้สึกของแบบตกหลุมรักอะไรแบบนี้นะคะ ความรู้สึกของเขา เขารู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่ของเขา คือคนที่เขาอยากที่จะ มาเจอ อยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ อยากที่จะจีบ อยากที่จะหาวิธี ที่จะ ครอบครองหัวใจของคุณนะคะ เป็นเจ้าเข้าเจ้าของนั่นเองนะคะ แต่ด้วยความที่ มีความ smart ฉลาดเกิดขึ้นในตรงนี้ คุณและเขาเหมือนกันมาก มันมีอะไรบางอย่างที่รู้สึกว่า เจอใครบางคนที่แบบ ทัดเทียมกันนะคะ ไหนมาดูซิว่าไพ่สำหรับนี้จะบอกอะไร เขารู้สึกยังไงเกี่ยวกับคุณตอนนี้คะ ว้าว เขารู้สึกเกี่ยวกับคุณยังไงตอนนี้ Hope สวยงามมาก Shadow Side Damage Unfinished Business ยังไม่จบ มันยังไม่จบค่ะทุกคน คนที่อยู่ในใจของคุณ เขากำลังทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง เขามีความหวังในความสัมพันธ์ครั้งนี้ มันยังไม่จบ ความสัมพันธ์มันยังไม่จบนะคะ มันจะมีการเริ่มต้นใหม่ อะไรบางอย่างจะถูกปิดนะคะ เขาต้องการทำความสัมพันธ์ครั้งนี้ให้เป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนกับว่า take care ดูแล support และอยากให้อารมณ์ความรู้สึกมันพาไปนะคะ กับความสัมพันธ์ที่ใช่จริงๆ ความรับผิดชอบออกมาจากความรู้สึกจริงๆ ที่ไม่ได้ฝืน ไม่ได้พยายาม ไม่ได้เป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนในอดีตที่ผ่านมา บางท่านอาจจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่แบบ อาจจะไม่เข้าใจกันบางสิ่งเกิดขึ้นนะคะ เหมือนกับว่าอาจจะแบบ มีอะไรบางอย่างไม่เข้าใจกัน มีอะไรบางอย่างที่แบบ ทำให้แบบเจ็บกันเกิดขึ้นในที่นี้ด้วยนะคะ Knight of Swords คุณกำลังได้เผชิญหน้ากับเขา เขากำลัง take action เข้าหาคุณ ความเงียบหรือว่าอะไรบางอย่างที่เขากำลังใช้เหตุผลหรือว่ากำลังคิดทบทวนอะไรบางอย่างในใจ เขารู้สึกว่ามันมีบางอย่างที่เป็นเหมือนความรู้สึกมันผุดขึ้นมาของความสัมพันธ์ที่เขาได้ตระหนักอะไรบางสิ่งบางอย่างว่าเขาจะทำอะไร บางทีเขาไม่มั่นใจนะคะ ไม่มั่นใจในตัวตนในความสัมพันธ์ครั้งนี้ คือมันมีแรงดึงดูด มันมีแรงดึงดูดบางอย่างในความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขา เขายังไม่ได้พูดอะไรทั้งหมดเลยนะคะ มันยังมี secret อยู่ มันยังมีอะไรบางอย่างที่ยังไม่จบอะทุกคน Knight of Swords นะคะ ความจริงมันกำลังจะถูกเปิดเผย Ace of Cups ความรู้สึก เขากำลังเก็บซ่อนความรู้สึกที่บริสุทธิ์เกี่ยวกับคุณอยู่นะคะ และเหมือนกับว่า เขารู้สึกว่าคุณคือ the one คุณคือคนที่ใช่ คุณคือคนที่เขาอยากที่จะ take care ดูแลคุณ อยากที่จะมีครอบครัวอันอบอุ่นกับคุณ เพราะว่ามันยังไม่จบในความสัมพันธ์ มันมีความหวังในความสัมพันธ์ครั้งนี้อยู่ เขาได้เฝ้าดูรูปภาพเกี่ยวกับคุณ แล้วก็มองอะไรบางอย่างผ่านสตอรี่เรื่องราวของคุณนะคะ คนกองที่2บางท่านคุณอาจจะมีอะไรบางอย่างที่แบบ อย่างที่พูดไปเหมือนว่าความ hurt อะไรบางอย่างเกิดขึ้นก่อนหน้านี้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมันจะมีการสื่อสารเกิดขึ้น นะคะ เขายังคิดถึงคุณ เขายังรู้สึกถึงคุณ เขารู้สึกว่าคุณสดใส คุณมีเสน่ห์ แล้วก็คุณมีความมั่นใจ เชื่อมั่นในตัวเองมาก เซ็กซี่มาก คือมันเป็นพลังงานที่แบบ คุณคือคนสำคัญของเขานะคะ มันยังไม่จบ เขาคิดที่จะวางแผนอะไรบางอย่าง ทำอะไรบางอย่างกับคุณ นี่คือความรู้สึกของเขา แล้วเขาจะ action นัดเจอคุณยังไง เจอหน้าคุณจะทำยังไง เพราะว่าขึ้น King and Queen of Wands ที่แบบ smart เหมือนกันทั้งคู่ เก่ง ฉลาด เซ็กซี่ ดูดี ดูทัดเทียม ดูแบบ นะมีแรงดึงดูดด้วยกันทั้งคู่ คุณอาจจะชอบเขามาก เขาอาจจะชอบคุณมากเหมือนกันนะคะ แต่มันมีอะไรบางอย่างที่แบบอาจจะชะลอ อาจจะห่างนิ่งออกไปอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็แบบหาวิธี เขากำลังคิดหาวิธีวางแผนเข้าหาคุณแบบชาญฉลาด แล้วก็ อย่างที่คุณคาดไม่ถึง นี่คือสิ่งที่ไพ่เกิดขึ้นนะคะ ทีนี้มาดูคนกองที่3 ไพ่สวยงามมากคนกองที่2 มาดูพลังงานคนกองที่3 เขาคนนั้นรู้สึก อะไรเกี่ยวกับคุณตอนนี้ ขอพลังงานคนกองที่3 คนกองที่3คนกองที่3เขารู้สึก เกี่ยวกับคุณยังไงคะตอนนี้ Five of Pentacles Seven of Wands Nine of Pentacles สวยงามมาก <laughs> โอ้ The Fool Two of Cups The Sun The Sun อีกแล้วนะคะ The Sun ที่คนกองที่2ก็ได้ The Sun Six of Swords The Death Death and Rebirth Five of Pentacles เขารอคอยคุณ เขารู้สึกว่าคุณมีคุณค่า คุณมีเสน่ห์มากๆ เขารู้สึกว่า คุณคือเจ้าหญิงนะคะ คุณคือคนที่มีเสน่ห์ คนที่มีความพร้อมในทุกๆด้าน เขารู้สึกว่าคุณคือคนที่สำคัญ มันมีความขาด มันมีความต่าง มันมีการรอคอย มันมีความคิดถึง อยู่ตรงนี้ มันมีเขารู้สึกว่าคุณน่ารัก คุณมีเสน่ห์ คุณสดใส คุณเป็นตัวของตัวเองนะคะ Two of Cups เขาต้องการที่จะเป็น เขารู้สึกว่าคุณคือคนพิเศษนะคะ เขารู้สึกว่าเขาตกหลุมรักคุณ เขารู้สึกว่าเขาชอบคุณ เขารู้สึกว่าอยากจะเป็นความรักคนรักคู่ของคุณ อยากเฉลิมฉลองกับคุณ อยากเป็นคู่รัก อยากเป็น หุ้นส่วนชีวิตของคุณนะคะ อยากมีกิจกรรมร่วมกันกับคุณ อยากทำอะไรหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตกับคุณ และเหมือนกับว่าบางท่านอาจจะมีบางอย่างที่แยกที่ไกลที่ห่างออกไปที่รอคอย เขาคิดถึงคุณ เขาอยากจะหวนกลับมาอะไรบางอย่างเนาะ เพราะมันเป็นการแบบ Death and Rebirth เกิดขึ้นด้วยการหวนกลับมา ทีนี้มาดู ไพ่สำหรับนี้เขาคนนั้นรู้สึกยังไงกับคุณ Soul Contract เห็นไหมคะ Third Party คุณและเขาอาจจะแบบมีอะไรบางอย่างที่แบบเพิ่งเริ่มต้นกัน หรือว่าอะไรบางอย่างที่เป็นเกี่ยวกับบุคคลที่ 3 เข้ามาเกี่ยวข้อง Time to take action มันอาจจะช้าไป Reunion จริงๆด้วยนะคะ Hurt you เขาอาจจะทำให้คุณผิดหวังอะไรบางอย่าง ใช่ไหม Reunion พลังงาน Soul Contract คุณและเขาจะกลับมาเจอกันเสมอ Conversation เขาต้องการคุยกับคุณ มันอาจจะช้าที่เขาจะ take time อะไรบางอย่างนะคะ เหมือนกับว่าแต่เขาจะมา จะมีการติดต่อเกิดขึ้นคนกองที่ 3 นะคะ Reunion จริงๆด้วย การรอคอยความคิดถึง การเชื่อมโยงความรู้สึกถึงนะคะ เขารู้สึกว่าคุณคือคนสำคัญ คุณคือคนที่เขารู้สึกรอ หรือว่าอยากที่จะแบบเปลี่ยนแปลง หรืออยากที่จะเริ่มมันเป็นบทเรียนอะไรบางอย่างคนทั้งสองคนในเรื่องของ Soul Contract แล้วก็อะไรบางสิ่งอย่างที่แบบ ยังรอคอยที่จะได้เจอได้คุยอะไรบางอย่างที่ไม่ได้ตั้งใจหรือว่าไม่ได้ plan ก่อนอันนี้ค่ะ มันอาจจะยังไม่ได้ work นะคะ มันเหมือนกับว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างที่กำลังรอคอยการเปิดเผยอยู่ We will always come back to each other ใจเย็นของคุณกองที่ 3 นะคะ ไพ่สวยงามมากๆ มันมีอะไรบางอย่างที่กำลังจะคลายไขปริศนาให้คุณได้เห็นความจริง ให้ได้เห็นอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้น นะคะ ถ้าการกลับมาครั้งนี้ Reunion กลับมาครั้งนี้ คุณเป็นผู้ตัดสินใจว่าความสัมพันธ์ความรักมันจะเป็นไปต่อที่ทางใด ถ้ามันเกิดบุคคลที่ 3 Third Party เกิดขึ้นอะไรแบบนี้นะคะ หรือว่า บางท่านคน เขาหรือคุณอาจจะแบบมีอดีตที่แบบเสียใจในเรื่องบุคคลที่ 3 เข้ามาเกี่ยวข้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในอดีตที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นเหมือนกับว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้เขาอาจจะรู้สึกว่ากล้าๆกลัวๆนะ กลัวว่าจะเจ็บ กลัวว่าจะเสียใจอีกนั่นเองนะคะ นี่คือความรู้สึก ของเขานะคะ ที่เขารู้สึกอยากที่จะแบบ เขารู้สึกผูกพันกับคุณ เขารู้สึกเชื่อมโยงกันกับคุณ เขารู้สึกว่าคุณคือคนที่เขา ที่เขาอยากที่จะแบบเป็นความรัก เป็นความสดใส เป็นการเริ่มต้นใหม่ของความรักความสัมพันธ์ เป็นการเฉลิมฉลองกัน อะไรก่อนอันนี้ที่ผ่านมาที่เขาแบบทำอะไรแบบ ให้คุณไม่เข้าใจ ทำให้คุณผิดหวัง ทำให้คุณรู้สึกเจ็บอะไรบางอย่างนะคะ ทำร้ายอะไรบางอย่างคุณ มันเป็นอะไรบางสิ่งที่แบบ นั่นแหละค่ะในสิ่งที่เขาต้องการจะ take action หรือว่าได้บทเรียนอะไรบางอย่างที่ได้กลับมาอีกครั้ง เริ่มต้นใหม่นะคนกองที่ 3 ไพ่สวยงามมากๆจริงได้ The Sun ได้ Two of Cups Reunion อาจจะช้าในการกลับมา เขากลัวเหมือนกัน กลัวจะช้าไป ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับคนกองที่ 3 วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ